ขอตามวิทยุเหรอสองเพลง
อ่ะน้องไบร์ทลงหน้า
ยังไม่มีเลย
ไม่ได้เอาเลนส์ซูมมาทรมานมาก
น้องเนท คู่ โอ๊ยโอ๊ย
ไหวไหม
คู่ด้วยนะคะ
วันนี้ไหวไหม
ไม่สึกเราจะพังอยู่แล้ว
ไหวไหมเนี่ย
เน็ตเมาค้างเหรอ
ชอบตัดผมแบบนี้
เน็ตค้างโอ้ยลั่นดึง
หล่อจะตาย
เน็ตเมาลิปสติกเมื่อวาน
หล่อจะตาย
ขอบคุณค่ะ
หล่อด้วยเนี่ย เดี๋ยว เห็นฟันด้วย ฟันเข้าแล้วสวยแล้วโชว์ได้แล้ว
ได้
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
โหวตนะคะโหวต
รอรอมา
กลับไปก่อน
โหวตอยู่โหวตอยู่
โอเคฝากด้วย เอาฟันเยอะๆเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเอง
สาวหน้ากรอบ
พี่เนทขอแบบกล้องหน้า
เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ร้อนเลย
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทมองกล้องหน่อยลูกพี่เนทอ่ะเอาแบบกล้องหน้าฮัลโหลหนึ่งสอง ไอ้ยอีก
อันนี้ท่าเกาหลีอะเมงจำได้ไหมในร้านอาหารวันเนี่ย
เออนี่ท่าเกาหลีเลยนะ
เห็นเขาทำมาเอ็กโซเขาทำ
เอ็กโซ ไม่เหมือนใจดิ
เปลี่ยนเป็นปีเลย
เออ